สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะครับ จากทีมงานสาวิลุนซาวด์ครับ ก็ test ก่อนส่งนะครับอ่า มีอยู่สองชุดนะครับ ชุดละสี่แท่งนะครับอ่าชุดนี้ขายอยู่ห้าพัน ห้าพันสามร้อยบาทนะครับห้าพันสามร้อยห้าสิบแต่เราขายสามพันไอ้ห้าพันสามร้อยบาทนะครับ ผมพร้อมอ่าราคานี้รวมส่งนะ ชุดหนึ่งมีอยู่สี่แท่งนะครับ ผมอันนี้ไปสุรินทร์อันนี้ไป สกลนครนะครับ ผมก็ สูงความสูงเมตรห้าสิบนะครับ ผมก็วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งเข้าวิ่งออกได้นะครับ ผมก็ กล่อง control จะเป็นตัวนี้นะแยกอิสระเลยอันนี้นี่กล่อง control อ่า ตู้เบสอยู่นู่นนะครับ ไม่ได้ต่อสายเข้ากล่อง control นะ อันนี้เป็นสัญญาณ เซ็นเซอร์รับเสียงเบสโดยเฉพาะนะครับ ผมก็ ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งเข้าวิ่งออกได้ อ่าเพิ่มแสงลดแสงได้หลอดกันน้ำนะครับ ผมก็ รางเป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะครับ ผมหัวแจ็คก็เป็น connector นะครับ เป็นเหล็กอย่างดีเลยครับผม คุมผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ผม อันนี้งาน เกือบ top นะ <laughs> อันนี้เอามาฝากกันนะครับ อันนี้สองชุดนะ เอ่อกล่องหนึ่งมันมัน ถามว่าได้แปดแท่งเลยไหมได้เลยนะครับ แต่ว่า อันนี้มันเป็นสองเจ้าเนาะเจ้าละสี่แท่งผมก็เลย test สองกล่องให้นะครับผม ถามว่ากล่องหนึ่งกล่องหนึ่งแปดแท่งเลยให้มันวิ่งพร้อมกันเลยเนี่ยได้ไหมได้นะครับ ผมสูงสุดก็อยู่ที่แปดแท่งนะครับ หรือว่าใครจะให้มันได้เยอะกว่านั้นก็ ทักมาถามโทรมาคุยกันก็ได้ว่าจะเอากี่แท่งนะครับ ผมก็สามารถ balance ไฟนะครับ อยู่ขึ้นอยู่กับการ balance ไฟให้มันได้ว่าจะเอาเป็นสิบสิบแท่งยี่สิบแท่งก็ได้นะครับ ผมก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็โทรมาคุยกันก่อนก็ได้สอบถามก่อนได้ครับ อ่าเห็นไหมพอพอครบรอบมันมันก็จะเปลี่ยน เราล็อกล็อกได้นะ ตั้งสีแช่ได้วิ่ง step ได้ร้อยแปดสิบ step นะครับ ผมก็วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งเข้าวิ่งออก เปลี่ยน dot ได้อ่าปรับให้มันมีแค่ dot ก็ได้นะอ่ะสมมติตัวนี้ dot ที่มันเป็นสีแดงๆอ่ะพี่ ก็ให้มันมีแต่ตัวสีแดงนี่ก็ได้ เอาตัวบาร์ออก หรือเอาไว้แค่ตัว bar ตัว dot เอาออกอย่างนี้ก็ได้นะครับผม แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้ผมปล่อย auto ให้มันไปเลยเนาะ ก็ แล้วแต่คนชอบนะพอถึงครบรอบมันก็เปลี่ยนเองเนี่ยผมปล่อย auto แต่ถ้าใครชอบให้มันวิ่งลงก็ล็อกให้มันอยู่ที่วิ่งลงเลยก็ได้ ชอบให้มันวิ่งขึ้นก็ล็อกให้มันอยู่ลายนี้เลยก็ได้นะครับผม แล้วแต่เราเอ่อจินตนาการเราอยากให้มันเป็นแบบไหนเราสั่งผ่านโทรศัพท์ได้นะครับ ผมอันนี้เดี๋ยว ข้อมูลการใช้งานก็เดี๋ยวหลังไมค์มาก็ได้ครับเดี๋ยวผมส่งคลิปการใช้งานให้ใช้ใช้งานง่ายครับ รุ่นนี้ ไม่ต้องเดินไปปรับที่กล่องนะครับกล่องก็ตั้งค่าไว้ก็เรียบร้อยเลย ปุ่มทุกปุ่มที่กล่องมีแค่ volume กับสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ไม่มีปุ่มกดเลือกโหมดเลือกอะไรนะครับ อ่ะโอเค ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมทีมงานสาวิลุนซาวสร้างงานศิลป์ร่วมกันครับ อันนี้สูงเมตรห้าสิบ เดี๋ยวก็จะแพ็คจัดส่งในวันพรุ่งนี้แล้วครับ ขอบคุณซาวดีๆด้วยนะครับ อ่าส่วนตัวชอบหมอลำนะครับ ขอบคุณครับ